สวัสดีค่ะ อิจิบังบุมโปค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะกับการสรุปไวยากรณ์จากมินนะ โนะ นิฮงโกะค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในบทที่ 5 กันต่อเลยนะคะ ใครที่ยังเรียนอยู่นะคะ ก็สามารถดูแล้วก็ทบทวน แล้วก็ลองไปทำแบบฝึกหัดต่อจากนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของบทที่ 5 นะคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการนับเวลามาแล้วในบทที่ 4 เนี่ย บทที่ 5 เราจะมาต่อกันในส่วนของการนับวันเดือนปีนั่นเองค่ะก็ถือว่ายากขึ้นมาอีก step นะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้สไลด์ที่เซนเซแชร์ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นการนับวันเดือนปีโผล่ขึ้นมาในหน้าเดียวเลยค่ะ อาจจะเล็กนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ใครมีคอมใหญ่ๆ มี iPad อะไรก็ลองขยายดูนะคะ มาดูในส่วนของปฏิทินจำลองของเซนเซก่อนละกัน บนหัวบนสุดนะคะ ก็จะมีเขียนเป็น 2024 เดือน 3 อะไรเอาไว้ด้วยเนาะ อันนี้ก็เนี่ยปฏิทินส่วนมากก็จะเขียนเป็นอย่างนี้นี่เอง การนับปีนะคำว่าปีในภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่าเนนเราก็จะอ่านตามนั้นเลย อ่านเป็นแบบ 2024 อย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นนิเซนนิจูโยเนนไม่ใช่ยงนะ เป็นโยนะคะ ส่วนเดือนค่ะ เราก็จะมานับทางด้านขวาดูนะคะ เราจะใช้คำว่ากัตสึลงท้ายนะคะคำว่ากัตสึแปลว่าเดือนนั่นเอง สังเกตดูว่าตัวคันจิเนี่ยก็จะใช้ตัวเดียวกับตัวที่แปลว่าวันจันทร์เลยเนาะ หรือว่าพระจันทร์นั่นเอง แต่ว่าวันจันทร์คือเกสึโยบินะคะ ตัวเกะนะคะ เกสึโยบิ แต่ว่านับเดือนอันนี้เป็นกัตสึนะคะ ตัวคะเติมเต็งๆค่ะ เดี๋ยวเรามานับเดือนกันก่อนละกันนะคะ เดือน 1 ถึงเดือน 12 เท่าที่กวาดตาดูแล้ว เรามีเดือนที่เป็นสีเหลือง 3 เดือนด้วยกันอีกแล้ว นั่นก็คือเดือน 4 เดือน 7 และเดือน 9 วิธีการเหมือนการนับชั่วโมงเลยค่ะ ใครยังจำได้ไหม เดือน 4 เดือน 7 เดือน 9 เหมือน 4 โมง 7 โมง 9 โมงเป๊ะเลยนะคะ ก็คือจะใช้คำว่าชิกาสึในเดือน 4 ชิจิกาสึในเดือน 7 เนาะ แล้วก็คุกาสึในเดือน 9 แค่นี้เอง ส่วนที่เหลือเนี่ยเดือน 1 2 3 5 6 8 10 11 12 อันนี้นับตามเลขปกติแล้วตามด้วยคำว่ากัตสึไปเลยค่ะ เช่น อิจิกัตสึ นิกัตสึ ซังกัตสึ อย่างเงี้ย โอเคไหม อันนี้ขอข้ามไปนะคะ เพราะว่าเราจำแค่นี้พอค่ะ 479 อันนี้ต้องระวังค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูในส่วนของการนับวันกันดีกว่าค่ะ การนับวันเนี่ยพูดยาวเลย เยอะเราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นฐานของพื้นฐานอะเวลาเราไปเรียนที่ญี่ปุ่นไปทำงานที่ญี่ปุ่น เราก็ต้องมีการแบบนัดแนะวันเวลา คือมันต้องอ่านให้ได้ มันต้องจำให้ได้เนาะ มาดูกันค่ะ เดือนหนึ่งเนี่ยมากสุดมันก็จะมีวันที่ 1 ถึง 31 ใช่ไหม บางเดือนมี 30 วัน บางเดือนมี 29 28 วัน อันนี้ก็แล้วแต่ เซนเซก็เลยเลือกของเดือน 3 มานะคะ เป็นวันที่ 31 สูงสุดเลยค่ะ มาดูวันที่1ถึง10 ก่อนนะคะ ที่เซนเซไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินเอาไว้ สังเกตดูค่ะว่ามันจะมีอะไรๆเขียนเล็กๆอยู่ข้างบนนะคะ วันที่1ถึง10เนี่ยเป็นตัวพิเศษนิดนึง จะต้องท่องนะคะ เราจะไม่ได้แบบเรียกว่าวันที่แล้วตามด้วยตัวเลข วันที่แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนั้นไม่ใช่ละ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันค่ะ วันที่1ถึง10 ในภาษาญี่ปุ่นค่ะ 1 2 3 ซึตาจิ ฟุสึกะ มิกะ ยกกะ อิสึกะ มุยกะ นาโนกะ โยกะ โคโคโนกะ โทกะ สังเกตดูนะคะว่าส่วนใหญ่มันก็จะลงด้วยคำว่าคะนะในเบอร์1ถึง10 ยกเว้นวันที่ 1 คือซุยตาจิทำไมอ่ะด้วยความเป็นที่1เหรอ ก็เลยแบบว่าอยากจะเด่นอยากจะไม่เหมือนชาวบ้านเนาะหลายๆตัวลงท้ายด้วยกะนะคะยกเว้นเบอร์1แล้วก็มีตัวที่มีความคล้ายๆกันเสียงคล้ายๆกันที่ต้องระวังคือยกกะวันที่ 4 กับโยกะวันที่ 8 นะคะ วันที่ 4 เนี่ยจะเป็นซื้อเล็กเราออกเสียงเป็นเสียงกักนะคะ ส่วนวันที่ 8 เนี่ยโยกะมีอุขึ้นมานะ โยอ่านเป็นเสียงยาวทันทีนะคะ ลองไปท่องดู ถัดมาค่ะ มาดูตรงวันที่เซนเซทำเป็นสีแดงเอาไว้ วงกลมสีแดง คือวันที่ 14 17 19 20 24 27 29 ไอ้479 นี่มันมาอีกแล้วเนาะ เลขนี้ หวยงวดหน้าจะออกไหม479 ถ้าออกนี่แบบว่าต้องแบ่งเงินเซนเซด้วยนะคะ ใครเอาไปแทงเนี่ย มาดูวันที่ 14 ก่อน อ่านว่าจูยกกะ จูยกกะ ก็คือ 10 คือจูเนาะ แล้วก็ยกกะคือไอ้เบอร์วันที่ 4เมื่อตะกี้จูยกกะก็คือวันที่ 14 ส่วน 17 มันค่อนข้างประหลาดนิดนึงเนาะ เราจะไม่อ่านว่าจูนานะนิจิเนาะ เราจะอ่านเป็นจูชิจินิจิ จูชิจินิจิ แล้วก็ 19 ก็เหมือนกัน จะไม่อ่านว่าจูคิวนิจิอะไรงงๆแปลกๆ เราจะอ่านเป็นจูคุนิจิ จูคุนิจิ ส่วนวันที่ 20 ค่ะ ก็คืออ่านว่าฮาสึกะ ฮาสึกะนะ อันนี้ระวังให้ดีลงท้ายด้วยกะอีกแล้ววนกลับมาคือเลข 20 เนี่ยในสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็นเลขพิเศษนิดนึงเนาะแบบว่าคนที่บรรลุนิติภาวะเนี่ยก็จะบรรลุตอนอายุ 20 ด้วยเหมือนกันเนาะคำว่าอายุ 20 ก็แปลกไม่ใช่นิจุไซแต่จะเป็นฮาตาจินะฮาตาจิ ส่วนวันที่ 20 คือฮาสึกะ ถัดมาค่ะวงกลมอีกอันนึงเนาะคือวันที่ 24 คือนิจูยกกะ ก็คือเป็น 2 10 แล้วก็ไอ้วันที่ 4 ของยกกะตรงนั้นมาใส่นะคะ วันที่ 27 ก็เหมือนกันนะคะคือนิจูชิจินิจิ วันที่ 29 นิจูคุนิจิ ในส่วนของวันที่เหลือที่ไม่ได้ทำสีแดงไม่ได้วงหรือไฮไลท์เอาไว้นะอย่างเช่นวันที่ 11 อย่างเงี้ยเราก็จะอ่านเป็นจูอิจินิจิจูอิจินิจิจะลงท้ายด้วยคำว่านิจิทั้งหมดเลย ก็ไล่ไปเนาะ 12 ก็เป็นจูนินิจิ13จูซันนิจิ15จูโกนิจิ16จูโรคุนิจิอย่างนี้ก็ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการเรียงวันเดือนปีมันจะต่างกับที่ไทยก็คือมันจะเรียงด้วยหน่วยใหญ่ไล่มาที่หน่วยเล็กนะคะจะเป็นปีเดือนวันเวลาเราอ่านอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้วันอะไรดีโมโมขึ้นมาเลยละกันเซนเซไม่ได้ดูปฏิทินเนาะวันที่3มีนา2024อย่างนี้เนาะเราก็จะพูดว่านิเซนนิจูโยเนนซังกะสึมิกะหรือว่าถ้าเกิดเป็นวันอื่นบ้างวันที่16เดือน3แล้วกันปี2024ก็จะเป็นนิเซนนิจูโยเนนซังกะสึจูโรคุนิจิก็โอเคหลักการจำง่ายๆเรียกว่าง่ายไหมเป็นเทคนิคละกันที่เซนเซก็ใช้มาในสมัยก่อนเนาะก็คือก่อนอื่นเลยคือเราพูดวันเกิดตัวเองให้ได้ก่อนวันเดือนปีเกิดของตัวเองลองเลยนะคะเดี๋ยวเซนเซจะถามนะคะโอทันโจบิวะอิสึเดสกะโอทันโจบิวะอิสึเดสกะก็เดี๋ยวให้นักเรียนลองตอบมานะคะใครอยากจะคอมเมนต์ตอบด้วยก็ได้ลองพิมพ์มาเป็นภาษาคาราโอเกะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเอาให้มันถูกต้องนะคะพอตอบวันเดือนปีเกิดของตัวเองได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ลองแบบว่าทุกๆวันอะตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะไปโรงเรียนจะไปทำงานนะคะลองดูปฏิทินแล้วก็ลองพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นดูว่าไอ้วันเนี้ยวันเดือนปีเนี้ยคือวันอะไรถ้าเกิดเราพูดได้ครบทั้งเดือนโดยที่แบบว่าไม่ต้องดูกระดาษแล้วอะก็ถือว่าเราพูดได้แล้วเดือนถัดไปเราพูดใหม่พูดวนไปค่ะ30วัน31วันนะพูดไปค่ะก็จะจำได้เองอย่างที่บอกเนาะคือถ้าเกิดเราใช้สมองจำเยอะๆบางทีมันไม่ได้อะมันต้องใช้ความเคยชินของปากเราด้วยถัดมาค่ะเราจบเรื่องของการนับวันเดือนปีไปแล้วเรามาเริ่มสู่ไวยากรณ์ของบทนี้จริงๆจังๆแล้วทีเนาะในบทที่5เนี่ยมันจะมี verb อยู่3ตัวขึ้นมานะคะที่สำคัญนั่นก็คือ verb อิคิมัส คิมัสแล้วก็คาเอริมัส3ตัวนี้คำแปลก็แปลตามนี้เลยค่ะอิคิมัสแปลว่าไปคิมัสแปลว่ามาแล้วก็คาเอริมัสแปลว่ากลับก็จะใช้กับคำช่วยเอะนะคะบอกจุดหมายปลายทางแต่ว่าคำช่วยเอะเนี่ยเราจะตามหลังสถานที่แล้วก็เอาคำไปมากลับเนี่ยมาปิดท้ายประโยคเนาะ verb จะต้องอยู่ท้ายประโยคเสมอยกตัวอย่างค่ะนิฮงเออิกิมัสนิฮงเออิกิมัสก็คือแปลว่าไปญี่ปุ่นลืมบอกไปค่ะว่าคำช่วยเอะเนี่ยเห็นว่ามันเป็นตัวเฮใช่ไหม h e เฮนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำช่วยปุ๊บเราอ่านว่าเอะก็พอนะตัดตัว h ออกไปนะเหลือแค่เสียงเอะเข้าไปนะต่อมาค่ะโทโมดาจิวะไทเอะอิกิมัสเพื่อนมาประเทศไทยก็คำช่วยเอะเนาะตามหลังคำว่าไทยที่เป็นสถานที่นั่นเองค่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะอุจิเอะคาเอริมัสแปลว่ากลับบ้านคำช่วยเอะก็ตามหลังคำว่าอุจิที่เป็นสถานที่เนาะแปลว่าบ้านนั่นเองถัดมาค่ะมีคำช่วยโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วคำช่วยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะถัดมาเป็นคำช่วยเดะนั่นเองเดะแปลว่าโดยค่ะในที่นี้เนี่ยเราก็จะใช้ตามหลังยานพาหนะต่างๆค่ะว่าเราไปมากลับอะไรโดยยานพาหนะอะไรถ้าสมมติเราเอา รูปประโยคจากทางด้านซ้ายเนี่ยมา plus เข้าไปเนาะว่าเราไปญี่ปุ่นโดยอะไร เราก็จะแต่งว่าฮิโกกิเดะนิฮงเอะอิกิมัสเวลาแปลจากหลังมาหน้าเลยค่ะ ไปญี่ปุ่น โดยเครื่องบินแค่นี้เองเห็นไหมเดะตามหลังยานพาหนะทันที ถัดมาค่ะ เอาดึงจากด้านซ้ายมานะคะโทโมดาจิวะฟุเนเดะไทเอะอิกิมัสเพื่อนมาประเทศไทยโดยเรือ อย่างที่บอกเนาะคำช่วยวะเนี่ยมันชี้ประธานในประโยค เพราะฉะนั้นเราคงประธานเอาไว้ให้มันอยู่นิ่งๆ แล้วก็ที่เหลือเราก็เหมือนแบบว่าเถิบมันออกไป แล้วก็ใส่คำว่าฟุเนเดะเข้ามา ถัดมาค่ะ ข้อ 3 เอาคำว่าอุจิเอะคาริมัสมาเนาะเพิ่มเข้ามาก็เป็นทาคุชิเดะอุจิเอะคาเอริมัสกลับบ้านโดยแท็กซี่ ถัดมาค่ะ ข้อ 3 ค่ะคำช่วยโตะอันนี้เหมือนกับบทก่อนหน้านี้เลยที่แปลว่าและหรือแปลว่ากับก็ได้ ในที่นี้มันจะแบบว่าไปกับใคร เราลองมาเพิ่มประโยชน์ดูค่ะคาซุคุโตะฮิโกกิเดะนิฮงเอะอิคิมัสก็จะแปลว่าไปญี่ปุ่นโดยเครื่องบินกับครอบครัว แปลจากหลังมาหน้าเลยเนาะ ถ้าเกิดเราหาประธานในประโยคไม่เจอ เราแปลจากหลังมาหน้าเลยค่ะ ถัดมาข้อ 2 วาตาชิโตะโทโมดาจิวะฟุเนเดะไทเอะอิกิมัสก็จะแปลว่าฉันกับเพื่อนมาไทยโดยเรือ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ อันนี้อาจจะดอกจันเอาไว้นิดนึงเนาะ เราจะไม่ใช้คำช่วยโต๊ะที่แปลว่ากลับแล้ว เพราะว่าข้างหน้ามันคือฮิโตริเดะทาคุชิเดะอุจิเอะคาเอริมัสฮิโตริเดะในที่นี้ฮิโตริมันแปลว่าคนเดียวเนาะ เราก็ใช้คำช่วยเดะเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแปลว่าโดยหรือว่าด้วยเนาะ ฉันกลับบ้านโดยแท็กซี่ด้วยตัวคนเดียว เนี่ยมันไม่ได้แบบไปกับใครอะก็อย่าไปใช้คำช่วยโต๊ะนะ ถัดมาข้อ 4 ค่ะ คือคำแสดงคำถามบวกด้วยคำช่วยโมะนะ แล้วก็บวกด้วยรูปปฏิเสธเนี่ย มันจะแปลว่าไม่เลย ยกตัวอย่างเช่นนิจิโอบิวะโดโคเอโมอิกิมาเซ็นนิจิโอบิวะโดโคเอโมอิกิมาเซ็นวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยโดโคเป็นคำแสดงคำถามใช่ไหมที่แปลว่าที่ไหน เราจะใส่เอะหรือไม่ใส่ก็ได้นะ จะเป็นโดโคโมอิกิมาเซ็นก็ได้หรือโดโคเอโมอิกิมาเซ็นก็ได้เช่นกัน แล้วก็ตามท้ายประโยคว่าเป็นรูปปฏิเสธนะอิกิมาเซ็นวันอาทิตย์ไม่ไปไหนเลย หรือว่าข้อ 2 ค่ะนานิโมชิมาเซ็น นานิโมชิมาเซ็นไม่ทำอะไรเลย หรือว่าข้อ 3 ดาเรโมคิมาเซ็นเดชิตะ ดาเรโมคิมาเซ็นเดชิตะไม่มีใครมาเลย อันนี้แสดงถึงรูปอดีตด้วยเห็นไหมมาเซนเดชิตะอาจจะแบบว่าปาร์ตี้เมื่อวานอย่างเงี้ยไม่มีใครมาเลยคิโนโนปาร์ตี้วะดาเรโมคิมาเซ็นเดชิตะอันนี้ก็จะเป็นไวยากรณ์ของบทที่ 5 ทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามเซนเซได้เช่นกันนะคะ หรือว่าตัวเองนับวันเดือนปี ถูกหรือเปล่ามีหลักการอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวสรุปส่งท้ายนิดนึงค่ะ ก็คือคำช่วยแล้วก็คำแสดงคำถามที่ปรากฏจนถึงบทนี้มีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆนะคะทำเป็นตัวสีน้ำเงินเอาไว้ นั่นก็คือคำช่วยเอะอันนี้จะชี้จุดหมายปลายทางสถานที่แล้วก็ตามด้วยคำช่วยเอะว่าเราไปถึงที่ไหนไปที่ไหนนั่นเอง ส่วนถัดมาค่ะคำช่วยเดะอันนี้แปลว่าโดยก็วางตามหลังยานพาหนะนะคะฮิโกกิเดะไปโดยเครื่องบินฟูเนะเดะไปโดยเรือ หรือว่าถ้าเกิดไปคนเดียวฮิโตริเดะก็ได้เช่นกันเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเนาะโยอันนี้แปลว่านะหรือว่านะจะบอกให้นั่นเอง ก็จะต่างกับคำช่วยเนะนิดนึงนะ ตรงที่เนะมันเหมือนแบบพูดถึงสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่อะไทเฮนเดสเน โซเดสเนโออิชิเนอร่อยเนาะแบบว่าตัวเองอะคิดอย่างนี้ให้คนอื่นฟังความคิดเห็นของฉันแล้วเห็นด้วยไหมอย่างนี้เนาะส่วนโยถ้าเราบอกว่าโออิชิเดสโยโออิชิเดสโยมันคืออร่อยนะจะบอกให้วงไว้นะอร่อยนะจะบอกให้อย่างเงี้ยก็คืออีกฝ่ายนึงอ่ะเขาไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เขายังไม่ได้กินสิ่งนี้เลยแล้วเราบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันอร่อยนะอร่อยนะจะบอกให้อย่างเงี้ยถ้าโออิชิเนะคือทั้งคู่กินด้วยกันอยู่แล้วก็อร่อยเนาะอร่อยเนาะใช่อร่อยอย่างเงี้ย ถัดมาค่ะคำแสดงคำถามในบทนี้เนี่ยจะมีโผล่ขึ้นมาคำหนึ่งก็คือคำว่าอิสึนะคะอิสึที่แปลว่าเมื่อไหร่นั่นเองอิสึเนี่ยก็สามารถวางไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคำช่วยนิที่แสดงจุดเวลาตามหลังมานะคะ อย่างเช่นทันโจบิวะอิสึเดสกะทันโจบิวะอิสึเดสกะคุณเกิดวันที่เท่าไหร่คุณเกิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ย ถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการสรุปไวยากรณ์บทที่ 5 อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะ แต่ว่าคิดว่าครบถ้วน ส่วนคำศัพท์ต่างๆ คันจิต่างๆเนี่ยต้องตั้งใจเรียนในห้องเรียนหรือว่าไปอ่านหนังสือแยกขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งละกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันจันทร์หน้านะคะ ก็จะเป็นการสรุปไวยากรณ์บทที่ 6 นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามกันต่อไป ก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะพลาดคลิปดีๆ จากเซนเซไปเนาะถ้างั้นวันนี้ก็บ๊ายบาย